กลับมาพบกันอีกทีหนึ่งนะครับกับเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับ เมื่อวานนี้เราพักไปหนึ่งวันนะครับเก็บเสียงไว้สำหรับวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดประเด็นนะครับในส่วนของเรื่องเชื้อราบ้างนะครับจากที่เราพูดประเด็นของยาแมลงมาค่อนข้างต่อเนื่องหลายคลิปเกือบสิบคลิปด้วยกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของเชื้อราบ้าง เชื้อราจริงๆแล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าผมพูดเป็นหมวดหมู่แล้วจะดูเข้าใจยากแล้วเดี๋ยวยังไงเราปูพื้นฐานไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้ายังไงผมจะมาพูดทีละกลุ่มทีละตัวยาอีกทีหนึ่งว่าออกฤทธิ์อะไรยังไงนะครับวันนี้เอาพื้นฐานเพื่อให้ ลูกเพจนะครับหรือเกษตรกรที่ต้องการความรู้ความเข้าใจตรงนี้ไปใช้ปฏิบัติได้ง่าย นะครับเอาแบบนี้ก่อนนะครับปูพื้นฐานก่อนนะครับในส่วนของยาเชื้อราเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็คือยาเชื้อราจะแบ่งออกเป็นประมาณสักสามกลุ่มนะครับกลุ่มที่เป็นยาสัมผัสนะครับแล้วก็เป็นยากึ่งดูดซึมนะครับและเป็นยาดูดซึมแบบนี้นะครับ กลุ่มสัมผัสยกตัวอย่างส่วนใหญ่จะเป็นยาผงๆแบบนี้นะฮะแมนโคเซปอะไรพวกนี้เป็นยาสัมผัสส่วนใหญ่แล้วจะใช้ฉีดเพื่อป้องกันการเป็นโรคนะครับก็คือลักษณะการออกฤทธิ์คือไปเคลือบไปสัมผัสไว้แล้วมือสปอร์เชื้อราตกลงมาก็จะงอกไม่ได้นะครับก็คือจะโดนยาตัวนี้ที่เราป้องกันไว้นะครับหรือถ้าเป็นยากึ่งดูดซึมนะครับออกฤทธิ์แบบกึ่งดูดซึมก็จะมีพวกสารพวกนี้นะฮะก็จะออกฤทธิ์แบบ สัมผัสด้วยแล้วก็ดูดซึมด้วยนะครับก็คือเน้นการป้องกันแล้วก็มีผลในการรักษาได้นิดหน่อยนะครับจะยังไม่ค่อยมากนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นยาที่ออกฤทธิ์ได้สองทางนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งยาที่เป็นยาดูดซึมนะครับแบบนี้ก็คือเน้นในการรักษาเลยนะครับจะไม่ได้เน้นการป้องกันเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะทำให้ แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดในทีเดียวนะครับคราวนี้นะครับเมื่อเราแบ่งยาเชื้อราออกเป็นแบบนี้แล้วนะครับคราวนี้มาดูเรื่องกลุ่มเชื้อราบ้างส่วนใหญ่กลุ่มเชื้อราเราก็จะแบ่งนะครับด้วยความเข้าใจง่ายๆก็คือจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับเขาเรียกยาราชั้นต่ำและราชั้นสูงนะครับราชั้นต่ำส่วนใหญ่แล้วนะครับเพื่อให้นึกภาพง่ายๆนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ท่านเห็นโรคบ่อยๆก็คือโรคราน้ำค้างนะครับหรือโรครากเน่าโคนเน่านะครับที่เกิดในกลุ่มของ ยาในในกลุ่มราชั้นต่ำนะครับเดี๋ยวลองมาดูตัวยานะครับวันนี้เราจะพูดในส่วนของราชั้นต่ำก่อนนะครับแล้วเพราะว่าราชั้นต่ำนั้นถามว่ามียาเยอะไหมก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็จะแยกออกเป็นสักสองกลุ่มใหญ่ๆเพื่อให้เข้าเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นราน้ำค้างนะครับก็คืออาจจะเกิดจากเชื้อไฟทอปเทล่าด้วยนะครับหรือว่าเกิดจากเชื้ออื่นๆที่เป็นโรคราน้ำค้างพวกนี้นะครับยาที่เราใช้ปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่ก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้นะครับ มีตัวนี้ด้วยนะครับก็จะ ที่เราคุ้นเคยก็คือแมนโคเซปนะครับตัวนี้จะเป็นยาตัวบวกนะครับแมนโคเซปบวก วาริฟินาเรตนะครับแล้วก็จะมีพวกแคปแทนที่เราเคยได้ยินกันนะครับหรือจะเป็นยาตัวนี้ก็เป็นยาสองตัวบวกนะครับจะเป็นยา ฟูโอพิโคไลบวกกับฟอสอิทิลอลูมิเนียมนะครับก็จะเป็นยาที่ได้ในกลุ่มของราน้ำค้างนะครับหรือจะเป็นพวกนี้นะครับไซม็อกซานิลนะครับบวกแมนโคเซปนะครับก็ใช้ได้นะครับหรือจะเป็นยาที่กลุ่มที่เราคุ้นเคยนะครับแต่ก่อนนี้ก็จะมีตัวไดเมโทมอฟนะครับอันนี้เป็นรูปผงนะครับปัจจุบันก็จะมีไดเมโทมอฟที่เป็นรูปครีมด้วยนะครับตัวนี้ก็ดีนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะได้ทั้งราน้ำค้างด้วยนะ แล้วก็ในกลุ่มรากเน่าโคนเน่าด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมาจะเป็นไดเมโทมอฟบวกนะครับตัวนี้ชื่อสาร มีท็อกทาดินนะครับตัวนี้เป็นยาบวกเป็นยาใหม่นะครับเล็กตัวหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ได้ผลและก็นิยมก็คืออีทาบ็อกแซมนะครับพวกนี้จะเป็นราน้ำค้างนะครับแล้วก็มียาตัวใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ไซยาโซฟามิดนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับพวกนี้ก็จะเป็นยาที่ค่อนข้างที่จะตั้งแต่ยาพื้นขึ้นมาจนถึงยาที่ special มากขึ้นนะครับพวกนี้ก็เลือกใช้ได้นะครับก็วิธีการก็สลับกลุ่มตัวยาคล้ายๆกับ ยาในกลุ่มแมลงเช่นเดียวกันนะครับส่วนปัญหาอีกราหนึ่งที่เป็นราชั้นต่ำเหมือนกันแต่อยู่ในกลุ่มของโรคที่เกิดขึ้นทางดินนะครับเช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคเน่าคอดินพวกนี้นะครับ ปัจจุบันก็จะมียาหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ที่ร้านก็จะมีอยู่ประมาณสักสามตัวหลักๆนะครับถ้าเน้นป้องกันเราก็จะเน้นใช้ตัวนี้ครับเป็นกรด ฟอสโฟนิกนะครับพวกนี้ก็จะเน้นการป้องกันนะครับลักษณะการออกฤทธิ์ก็คืออ่าเป็นลักษณะไปทำให้ พี เอช ตรงนั้นนะครับเป็นกรดแล้วก็ทำให้เชื้อราไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตแล้วก็ตายไปได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นการป้องกันส่วนยาที่มีผลทั้งป้องกันด้วยรักษาด้วยที่ร้านจะเลือกใช้ตัว โพคาโมคาบไฮโดรคลอไรด์นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับได้ได้ทั้งระยะกล้าด้วยเป็นพวกกล้าผักนะครับหรือว่าลดต้นที่มีปัญหารากเน่าโคนเน่าในกลุ่มไม้ผลก็ยังใช้ได้นะครับหรือกลุ่มพริกกลุ่มมะเขือก็ใช้ได้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเน้นเป็นยารักษานะครับโคโทนฟอร์ดเมทิลตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็เอามาใช้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับวันนี้เราจะแนะนำเฉพาะรา ชั้นต่ำนะครับก็คือจะมีกลุ่มราน้ำค้างนะครับหรือกลุ่มพวกนี้ก็คือกลุ่มรากเน่าโคนเน่านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันที่กลุ่มราชั้นสูงนะครับซึ่งราชั้นสูงนั้นก็จะมีหลากหลายมากนะครับแต่ก็จะมีตระกูลหลักๆหรือสกุลหลักๆที่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ฟังว่าเขาแนะนำนิยมใช้อะไรกันตอนนี้นะครับโอเคนะครับใครที่ต้องการรายละเอียดที่ลงลึกนะครับจะเลือกใช้ตัวไหนดีอัตราเท่าไหร่ใช้ในพืชอะไรนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ได้นะครับโอเควันนี้เรา พอแค่นี้ก่อนนะครับในส่วนของยาเชื้อรานะครับเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ